สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับจูนในช่องฟิตหุ่นกับจูน วันนี้จูนมีท่าออกกำลังกาย บริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โดยท่าที่จะนำมาใช้ในวันนี้เป็นท่าตระกูลแพลงค์ ท่าแพลงค์ที่จูนจะนำมาใช้จะแบ่งเป็น2ระดับด้วยกันคือท่าแพลงค์สำหรับผู้เริ่มต้นออกกำลังกาย มือใหม่เพิ่งฝึกเวท เราจะเป็นแบบง่ายนะคะ อีกแบบหนึ่งคือผู้ที่ฝึกการออกกำลังกายมาบ้างแล้ว มีความแข็งแรงของร่างกาย มีความแข็งแรงของหน้าท้องในระดับหนึ่ง ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คลิปจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ แพลงแจ็ค เวลาวางมือให้วางความกว้างเท่าแนวหัวไหล่ กดนิ้วมือลงไปที่พื้นให้แน่นๆนะคะ ส่วนขา ค่อยๆก้าวออกไปด้านหลังทีละข้าง ซ้าย ขวา แล้วพยายามดันสะบักขึ้นข้างบน พยายามอยู่ในท่านี้ให้ได้ ยืดขาตึง เกร็งหน้าท้อง เราจะไม่กดสะโพกลงไปอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นหลังมันจะแอ่นแล้วเราจะปวดหลังล่างได้ อย่าลืมนะ ดันสะโพกขึ้นข้างบนค่ะ เกร็งหน้าท้อง ดันสะบักขึ้นข้างบน เราจะไม่ตูดโด่งจนเกินไปนะคะ ก้นกับหลังจะต้องอยู่ในแนวเดียวกัน เหยียดขาตึงๆ เกร็งก้นเอาไว้ด้วย เกร็งหน้าท้อง ดันสะบักขึ้นด้านบน โอเค อย่างต่อมาก็คือขานะคะ เมื่อเราวางมือได้แล้ว มือความกว้างเท่าไหร่ เหยียดขาไปทีละข้างตรงๆ เราจะไม่ดันตัวไปหลังอย่างนี้ โอเคนะ หัวไหล่กับข้อมือจะต้องเป็นเส้นตรงแนวเดียวกัน เวลาเราทำแพลงแจ็ค สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ให้กางขาซ้ายออกไปทีละข้าง ซ้าย ชิด ขวา ชิด ซ้าย ชิด ขวา ชิด เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลา อย่าให้สะโพกตกลงไปด้านล่าง แกะเอาไหม ซ้าย ชิด ขวา ชิด ซ้าย ชิด ขวา ชิด ใครที่มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้ว ให้กระโดดขาคู่ออกไปด้านข้างค่ะ ไปทำตามคลิปกันเลยค่ะ โอเค ท่าที่2นะคะ elbow side plank คือการวางทอดแขนลงไปที่พื้น elbow ก็คือข้อศอก ให้พับงอศอกลงไปที่พื้นอย่างนี้ ให้เลือกแขนข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างล่าง อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างบนโอเคความกว้างของท่อนแขนจะเท่าหัวไหล่พอดี อย่างนี้ อย่างนี้ กดลงไปให้แน่นๆนะคะ มาดูขากัน ศอก <coughs> ขาเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราทำแพลงค์เหยียดออกไป เหยียดออกไป ดันสะบักขึ้นข้างบน เกร็งหน้าท้อง ออกแรงเหยียดขาให้ตึง ไม่เงยคออย่างนี้นะคะ พยายามมองพื้น มองไปไกลๆที่พื้นนะ เกร็งหน้าท้อง ดันสะบักขึ้น เหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่แอนหลังอย่างนี้นะ เราจะเจ็บหลังได้ง่ายนะคะ สำหรับท่าแพลงค์ที่ผิดๆ ให้เราดันสะบักขึ้น เกร็งหน้าท้อง อ่ะ ต่อมา สำหรับผู้เริ่มต้นออกกำลังกายท่า elbow side plank เราจะตัดในส่วนท่อนขาออกไปให้มันเบาลงนะคะ เราจะวางศอก วางศอก นะ งอเข่า จิกปลายเท้า งอเข่าและจิกปลายเท้า หัวเข่า ข้อสะโพก ข้อศอก หัวไหล่ นะคะ เราจะพับตะแคงข้างดูก่อนนะ พับตะแคงข้างค่ะ อึ๊บ เห็นไหม แล้วเราจะยกแขนข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วดันสะโพกขึ้นข้างบน เก่งหน้าท้อง เก่งหน้าท้อง ยกขึ้นมา มองมือ เปลี่ยนข้าง อันนี้อยู่ล่างใช่ไหม ก็อยู่ล่าง แขนขวา อยู่ข้างบน พลิก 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 ยืด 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 สะโพก ไม่ลงนะคะ ดันขึ้นมา ยกขึ้นมา ยืดแขน มองบน ใช้แรงจากท่อนแขน ดันตัวเองขึ้น มือชูขึ้นข้างบน เก่งหน้าท้อง เปลี่ยนข้าง แขนขวาเมื่อกี้อยู่ข้างบน ก็เอาไปไว้ข้างบน พลิก พลิกลำตัว พลิกลำตัว ยืดขึ้นไป เกร็งหน้าท้อง อีกข้างหนึ่ง แขนซ้ายอยู่ล่าง พลิกลำตัว พลิกลำตัว ฮึบ เกร็งหน้าท้อง โอเค อันนี้สำหรับเวอร์ชั่นที่ง่าย ต่อไปจะมีความยากขึ้นมานิดนึง เราต้องเหยียดขาให้ตรงขึ้น อ่ะ วางศอกก่อน อันดับแรก ศอกซ้ายอยู่ล่าง ศอกขวาอยู่บน ขา ขา ปึ๊บ หัวไหล่ข้อศอกโอเคนะ พลิกลำตัวแล้วดูข้อเท้านะคะเราจะหมุนข้อเท้านี้ หมุนไป แล้วเปิดลำตัวขึ้น ขาตึง ดันหน้าท้องขึ้นไป ดันสะโพกขึ้นไป สายตามองขึ้นไปที่มือ เปลี่ยนอันนี้อยู่ล่างนะอยู่ล่างปึ๊บ พลิกลำตัว ยกขึ้นไปค่ะ เหยียดขาให้ตึงไม่วางขาลงพื้นดันขึ้นไปดันสะโพกเกร็งหน้าท้อง หมุน ดันสะโพกเกร็งหน้าท้องเหยียดขาตึง ขออีกครั้งหนึ่ง ฮึบ ดันสะโพก เกร็งหน้าท้อง เหยียดขาตึง โอเคถ้าพร้อมแล้วไปทำกันค่ะ ท่าต่อมาจะเป็น bear position and jump back นะคะ bear position ก็คือ bear plank position มือความกว้างเท่าหัวไหล่ วาง วาง ไม่ดันตัวไปด้านหลังแบบนี้นะโอเคนะคะหัวไหล่ตรงแนวข้อมือ หัวเข่าตรงแนวสะโพก ความกว้างเข่าเท่าเอวเอวเรานะ เอวเราอยู่แค่ไหนเข่ากว้างเท่านั้น จิกปลายเท้า เสร็จแล้ว ยกหัวเข่าให้ลอยจากพื้นค่ะ ช้าๆยกหัวเข่าลอยจากพื้น ไม่แอนอก ดันหลังขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง แล้วเราเหยียดขาออกไปด้านหลังทีละข้างโอเคเหยียดขาซ้าย เหยียดขาขวา เห็นไหมจะเป็นแพลงค์แล้วนะคะ วางขากลับมาที่เดิมเข่าใต้สะโพก เข่าใต้สะโพก เอาไหมเหยียดขาซ้ายตึง ขาขวา ตึงอย่าลืมด้านหลังเกร็งหน้าท้อง เอาขากลับมาที่เดิมเป็นแบ เข่าใต้สะโพก เข่าใต้สะโพก โอเค อันนี้เป็นแบบง่าย แบบที่สองจะเป็นกระโดดจ้ำขาไปข้างหลังสองข้างพร้อมกัน วางมือ เข่า ยกเข่าลอยพื้นเกร็งหน้าท้อง ดันหลังขึ้นข้างบน ออกแรงจากปลายนิ้วเท้ากระโดดถีบขาไปด้านหลังให้ตึงๆกลับมาที่เดิมเกร็งหน้าท้องไว้ เหยียดขา เกร็งท้อง อีกครั้งหนึ่งเหยียดขา เกร็งท้อง โอเค ท่าต่อมาจะเป็นท่าแพลงค์นีทัก นะคะ ให้ เราวางมือความกว้างเท่าหัวไหล่เหมือนเดิม โอเค ระดับง่ายก่อนระดับง่ายเราจะวางเข่าลงพื้นข้างหนึ่ง มือเท่าไหล่ หัวเข่าเท่าสะโพกโอเควางเข่าสองข้างก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ยกเข่าขึ้นมาข้าง ดึงเข่าไปหาศอก เหยียดออกไป ดึงเข่าหาศอกเกร็งหน้าท้องฮึบ เหยียดออกไป เหยียดขาตึง ออกแรงเกร็งก้นด้วย ถ้าเราไม่เกร็งก้น ตัวเราก็จะบิดไปอย่างนี้ ออกแรงเกร็งก้นเกร็งหน้าท้อง ประคองให้ตัวเราคว่ำลงมาที่พื้นขนานกับพื้นไม่เปิดสะโพกออกไปด้านข้าง ดึงเข่าหาศอกนีทักเกร็งท้อง เหยียดขา เข่าหาศอก เกร็งท้อง เหยียดขา เข่าหาศอก เกร็งท้อง เหยียดขา โอเคแล้วเราเปลี่ยนข้าง วางขา วางมือให้มั่นคงก่อน จิกปลายเท้าให้แน่นๆ โอเค มันจะเป็นการถ่ายน้ำหนักแขนกับขาฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้าเรายกเข่าขวาขึ้นมา ปึ๊บ น้ำหนักมันจะถูกเทมาทางซ้ายทั้งหมดอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าน้ำหนักถูกเทไปทางซ้ายทั้งหมดจะทำให้ตัวเราเอียง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเทน้ำหนักมาที่มือฝั่งขวาของเราด้วย มันก็จะตรงมากขึ้นเนาะ มือซ้ายเราก็รับน้ำหนัก ขาซ้ายรับน้ำหนัก แต่ทิ้งน้ำหนักมาทางขวาด้วย มาทางมือขวา เข่าลอยพื้น ไป ศอก เหยียด เข่าหาศอก ฮึบ เหยียด เข่าหาศอก ฮึบ เหยียด อย่าแอนหลังล่างเวลาเหยียดอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นเราจะปวดหลังล่าง เวลาเราเล่นหน้าท้องทำไมถึงปวดหลังล่างบ่อย เพราะเรามีการแอนของหลังล่างเข้ามาช่วยด้วย หน้าท้องจะไม่ทำงานนะ โอเค เอาใหม่นะ วางเข่าก่อน โอเค อ่ะ จิกปลายเท้า เราจะยกเข่าข้างซ้ายขึ้น เพราะฉะนั้น <coughs> น้ำหนักจะต้องมามือซ้าย ขาขวา จะเป็นตัวออกแรงรับน้ำหนักเพื่อไม่ให้ตัวเราเอียงนะ ยกเข่าซ้าย แขนซ้าย ขาขวารับน้ำหนักไว้ ถ้าไม่รับน้ำหนักก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ถ้ามีการถ่ายน้ำหนักไปที่แขนกับขาฝั่งตรงข้ามกัน โอเค ลำตัวจะกลับมาตั้งตรง ศอก ขา ไม่แอนหลัง เก่งท้อง ศอก ขา ไม่แอนหลัง เก่งท้อง เก่งก้นเอาไว้ด้วย ดึง ไป อีกสองที ดึง ฮึบ ไป โอเค อันนี้ระดับง่าย นะ ยากมาอีกนิดนึง เราจะทำเป็น full plank ค่ะ วางมือ ขา ยกเข่าหาศอก หลักการเหมือนเดิมเลยนะ เปลี่ยนแค่เราเหยียดขาตึงทั้งสองข้าง หลักการเหมือนเดิม ฮึบ ถ้าเรายกขาข้างนี้ น้ำหนักเทมาข้างนี้ ตัวเอียงใช่ไหม อ่ะ คว่ำมาค่ะ ให้แขนซ้ายรับน้ำหนักด้วย ดึง เหยียด ดึง เหยียด ดึง เหยียด หน้าท้องออกแรง นอกจากหน้าท้องออกแรง หน้าอก ยังเป็นตัวดันหลังเราขึ้นมาด้วย เวลาที่เราเหยียดขา ก้นเราก็ต้องทำงานด้วย เพราะฉะนั้นท่าแพลงค์จึงเป็นท่าบริหารทุกส่วนของร่างกาย แต่เราให้ความสำคัญกับคอมัสโซมากกว่า โอเค เราไปทำท่ากันเลยค่ะ ท่าต่อมานะคะจะเป็น half burpee ถ้า half burpee เราจะไม่กระโดดกลับขึ้นมายืนแล้วกระโดดลอยขึ้นข้างบน โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูฉบับที่เป็น full burpee ก่อนค่ะ full burpee วางมือปึ๊บ ปึ๊บอกลงพื้น ดันขึ้นมาปึ๊บ จับกลับ แล้ว กระโดด เราจะตัดท่อนที่จ้ำกลับแล้วกระโดดออกไป โอเคนะ โอเค เราจะเหลือแค่ วางมือ jump back วางอก ดันขึ้น กลับมา โอเคนะคะ คราวนี้จูนจะแบ่งออกเป็นระดับง่าย กับระดับที่มีความยากขึ้นมานิดนึง ระดับง่ายเราจะก้าวขา ไปหลังและก้าวกลับมาทีละข้าง ดูตัวอย่างนะคะ ไป ให้เรานั่งยองลงกับพื้น ขากว้างกว่าเอว เนาะเวลาเรานั่งเราจะนั่งได้ง่ายๆขากว้างกว่าเอวเอามือเข้ามาข้างใน ถ้ามือออกไปข้างนอกมันก็จะบีบเข่าเข้ามาอย่างนี้นะคะทำให้เราเปิดขาไม่ออกเพราะฉะนั้น เอามือเข้าข้างในไว้ โอเค วางมือลงพื้น ระดับง่ายก้าวขาไปหลังทีละข้างก้าวซ้าย ก้าวขวาเป็นแพลงแล้วใช่ไหม งอศอก วางอกลงพื้น งอศอกวางอกแล้ววางเข่าลงไปฮึบ ออกแรงจากหน้าอกค่ะ หลังแขนหน้าอก ดันท่อนบนเราขึ้นมาก่อนฮึบ แล้วท่อนล่างตามมาตามมาตามมาอึ๊บ ก้าวขาซ้ายขึ้นมา ก้าวขาขวาขึ้นมา โอเค เอาใหม่นะ ช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะท่านี้นะ เพราะว่ามีการทำงานของหลายมัดกล้ามเนื้อเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเค ยองลงนั่งพื้น แขนไว้ข้างใน วางมือความกว้างเท่าไหร่ ก้าวขาไปหลังทีละข้าง ซ้าย ขวา งอเข่าก่อนได้นะ งอเข่าอย่างนี้ก่อนได้นะ วางเข่าอย่างนี้ก่อนได้นะ แล้วศอกตามมา ฮึบ อยู่อย่างนี้ได้นะ แล้วดันอกขึ้น อึ๊บ เหยียดขาตึง อึ๊บ ก้าว ก้าว อึ๊บ นั่ง โอเค เอาอีกรอบนึงค่ะ มือ ขา ขา วางเข่า งอศอก ดันอก เหยียดขา ก้าวมา อึ๊บ อึ๊บ อันนี้คือ half burpee ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ให้กระโดดจ้ำขาไปด้านหลัง และกระโดดกางขากลับมานั่งที่เดิมแบบนี้ เก๋ไป มือ jump back วางอก ขึ้น มา มันจะเร็วขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะเหนื่อยมากขึ้นด้วย โอเค เอาไหมขออีกรอบนึง มือ ขา อก push up เยี่ยมมาก
ท่าตระกูลแพลงค์ที่จูนนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เป็นท่าที่ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย ไม่ใช่เฉพาะกล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างเดียวนะคะ ซึ่งถ้าใครสามารถฝึกจากระดับง่ายได้แข็งแรงได้มั่นคงดีแล้ว เราค่อยเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆได้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจูนจะนำคลิปออกกำลังกายอะไรมาฝากเพื่อนๆนั้น คอยติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ